สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องชาวเกษตร ชาวไร่ข้าวโพดทุกๆท่านนะคะ ป้าจอยเกษตร ห้า G มาเช่นเคยนะคะ ทุกคนยังอยู่ในแปลงข้าวโพดของเราซึ่งวันนี้คลิปนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการปลูกข้าวโพด ปลูกยังไงถึงจะได้ไร่ละสองตันนะคะ ปลูกยังไงถึงจะได้เงินแสนในระยะเวลาที่แค่ประมาณสี่เดือนนะคะทุกคนและใช้พื้นที่แค่สิบไร่ด้วยกันนะคะทุกคนสำหรับวิธีการปลูกข้าวโพดเอ่อในหลายๆคลิปป้าจอยเคยได้ลงคลิปเกี่ยวกับการปลูกการบำรุงมาแล้วหลายคลิปด้วยกันนะคะ แต่คลิปนี้จะจัดให้พี่น้องของเราเป็นพิเศษนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นต้นการใส่ปุ๋ยการพ่นหนอน การบำรุงการฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืช เรามาดูรายละเอียดไปด้วยกันนะคะ ทุกท่านว่าเราจะทำยังไงถึงจะได้สิบไร่ต่อเงินหนึ่งแสนบาทนะคะ แต่บางคนก็ไม่ได้นะคะ ทุกท่านหนึ่งไร่ได้แค่ตันเดียวก็มีนะคะ นั่นก็ขึ้นอยู่กับการทำของเราด้วยนะคะ ว่าเราจะปฏิบัติเราจะบำรุงยังไงนะคะ ทุกคนสาเหตุที่เราจะได้สิบไร่ต่อเงินแสนก็ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะทุกคน อันดับแรกคือพื้นดินเราต้องมีแร่ธาตุที่สูงด้วยนะคะ คือเวลาเราปลูกข้าวโพดลงไปเนี่ยข้าวโพดเราจะเป็นต้นที่เจริญเติบโตในลักษณะนี้นะคะ การดูแลรักษาข้าวโพดบางแปลงบางพื้นที่จะไม่เสมอกัน บางพื้นที่ข้าวโพดจะขึ้นถึงระดับเข่า บางต้นก็จะเป็นอยู่แค่เอ่อประมาณห้าเซนหกเซนประมาณนี้ คือเขาจะเจริญเติบโตไม่ถึงกัน นั่นก็คือสาเหตุที่เราจะทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้ถึงไร่ละสองตันด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าข้าวโพดเราเสมอกันแบบนี้ พี่น้องของเรารอดูผลผลิตของเรานะคะ แปลงนี้ป้าจอยจะทำให้ได้หนึ่งไร่ต่อสองตันค่ะทุกคน ถ้าหนึ่งไร่ต่อสองตันนี่เราสามารถได้เป็นเงินแสนได้เลยนะคะ คือช่วงนี้เราจะปลูกแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะทุกคน ไร่ละสองตันนี้เราจะได้อยู่ประมาณ สองพัน กิโลต่อหนึ่งไร่เนาะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่แปดบาทนะคะ แปดบาทคูณ สองพัน กิโล เราก็ได้แล้ว หมื่นหกพัน นะคะทุกคน หมื่นหกพัน คูณไปอีกสิบไร่ เพราะว่าเราได้ไร่ละ หมื่นหกพัน เฉลี่ยแล้วเราจะเป็นเงินอยู่ที่แสนหนึ่งแสนหกหมื่นบาทด้วยกันนะคะ นี่คือรอบแรกนะคะทุกคน สำหรับผู้ที่มีแหล่งน้ำเราสามารถปลูกได้สองรอบด้วยกัน สองรอบนี้เราสามารถทำเงินได้ประมาณ สามแสนกว่าด้วยซ้ำนะคะทุกคน ตัวนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยนะคะ ต้นข้าวโพดต้องอุดมสมบูรณ์ แล้วมีระดับที่พอดีกันนะคะ ทุกคนการใส่ปุ๋ยก็เหมือนกันค่ะ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือช่วงระยะเวลาที่จะใส่ปุ๋ยรอบสองนะ เรามาดูการใส่ปุ๋ยรอบแรกกันว่าเราจะใส่ยังไงนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยยูเรียในช่วงข้าวโพดอายุได้สิบห้าวันนะคะ เพราะว่าแปลงที่เราปลูกแปลงนี้มันจะไม่งามเนาะ เราก็ต้องอ่อยด้วยยูเรียเพื่อที่จะทำให้ข้าวโพดของเราเขียวงามขึ้นมานั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นยูเรียล้วนๆค่ะทุกคน เพราะว่าปุ๋ยยูเรียเขาจะมีไนโตรเจนสูง ซึ่งจะทำให้ข้าวโพดเรางามได้ดังใจเลยนะคะ ทุกคน ปุ๋ยชนิดอื่นนี้จะไม่งามนะ เราต้องใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ ทุกคน ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยยูเรียดินต้องชุ่มนะคะ หลังจากที่ฝนตกไปแล้วก็รีบใส่ทันทีเลยนะคะ ทุกท่าน ตัวนี้แปลงตัวนี้จะไม่ได้ใส่สายน้ำหยดนะคะ เราจะฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชด้วยนะคะ ทุกคน พี่น้องของเราจับตาดูแปลงนี้นะคะ ข้าวโพดแปลงนี้เริ่มต้นจะไม่งามเลยค่ะทุกคน พอเราใส่ปุ๋ย เราฉีดพ่นหนอน เราฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืช ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เป็นแปลงเดียวกันนะคะ ทุกท่าน คือเขาจะงามแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน ผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งมาดูผลงานของเรานะคะ ตัวนี้เป็นแปลงเดียวกันที่ที่เราใส่ปุ๋ยช่วงที่เราปลูกเนาะ เราเคยลงคลิปไปแล้วช่วงที่ปลูกแบบยังยังเป็นมีหญ้ารกๆอยู่นะคะ พ- พี่น้องของเราดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นออกมาในลักษณะนี้คือการทำข้าวโพดจะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ขอแค่เรามีปุ๋ยถึงยากำจัดหนอนได้ แล้วก็สารกำจัดวัชพืช เป็นไปตามขั้นตอนที่เราทำก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ทุกท่าน สำหรับปุ๋ยสูตรนี้สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนาะ จะเป็นปุ๋ยงามนะคะ ส่วนสารกำจัดวัชพืชเราจะใช้กลูโฟซิเนตนะคะ ทุกท่านเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ย้อนหลังไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ และก็วิธีผสมสารกำจัดวัชพืชว่าจะผสมตัวไหน ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ทุกท่าน วันนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ได้รวบรวมคลิปต่างๆ เกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดให้ได้ สิบไร่ต่อเงินแสนนะคะ ทุกคนไร่ละสองตันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ ทุกท่านดูวิธีทำเรานะคะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมการทำแต่ละพื้นที่มาให้พี่น้องของเราได้ดูกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงถึงจะได้ผลงานของเราที่ออกมาได้อย่างคุ้มค่านะคะ ในแต่ละแปลงจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกท่านมันเป็นที่พื้นดินด้วยนะคะ บางพื้นที่ก็จะได้ก็ประมาณตันละห้าร้อยเอ้ยไร่ละห้าร้อยกิโลก็มีนะคะ นั่นคือข้าวโพดของเขาจะจะเป็นข้าวโพดที่แคระเกนไม่เจริญเติบโต ระดับของข้าวโพดที่จะได้ไร่ละสองตัน ต้องมีระดับที่ต้นสูงต้นใหญ่ เริ่มต้นบำรุงตั้งแต่เริ่มต้น คือจะผสมประสบผลสำเร็จนะคะทุกคน วัชพืชก็เช่นเดียวกัน เราแปลงของเราจะไม่ให้มีวัชพืชแม้แต่นิดเดียวนะคะ ตัวนี้คือผลสำเร็จของ เรานะคะทุกคน ตัวนี้เป็นผลงานของสารกำจัดวัชพืชกลูโฟซิเนตนะคะ ใบของเขาจะเหลืองเฉพาะด้านล่าง ส่วนด้านบนของเขาจะมีใบเขียวขจีแบบนี้นะคะทุกท่าน นี่คือแปลงของป้าจอยอีกแปลงหนึ่ง ได้นำมาให้พี่น้องของเราได้ชมกันนะคะ สำหรับข้าวโพดของเราจะปลูกได้ แปลงหนึ่งจะปลูกได้สองครั้งสำหรับผู้ที่มีแหล่งน้ำนะคะทุกคน แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีแหล่งน้ำเราเอาแค่ครั้งเดียวก็พอนะคะสิบไร่ต่อสองตันนี้เราก็ได้เงินแสนแล้วนะคะทุกคนได้เงินประมาณแสนหกหมื่นนะคะแต่ถ้าเกิดเราปลูกสองสองรอบเราจะได้เป็นเงินสามแสนด้วยกัน ตัวนี้เป็นเรื่องจริงนะคะทุกท่าน แต่การที่เราจะ มีแหล่งน้ำมันต้องลงทุนเยอะด้วยนะคะทุกคนหักโน่นหักนี่ออกลงทุนร่วมแสนเลยนะคะ สำหรับผู้ที่อยากจะทำเกี่ยวกับ สายน้ำหยดเนาะเราก็ต้องเริ่มต้นจากการเจาะน้ำบาดาลซื้อนู่นนี่นั่นลงทุนเป็นเป็นเงินประมาณหนึ่งแสนพอค่ะทุกคนแต่ราคาอยู่ระดับนี้เราก็สามารถครองชีพได้นะคะราคาแปดบาทค่ะทุกท่านช่วงนี้ เราได้รู้เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วนะคะนี่คือการผสมปุ๋ยรอบที่สองรอบแรกเราจะใส่ยูเรียล้วนๆแต่รอบสองนี้เราจะใส่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะทุกคนสูตรเสมอสามส่วนแล้วก็ปุ๋ยยูเรียหนึ่งส่วนด้วยกันช่วงนี้เราจะใส่ปุ๋ยยูเรียแค่แค่หนึ่งส่วนนะคะทุกท่านเราจะเน้นไปที่เอาเมล็ดนะคะทุกคนจะเป็นสูตรเสมอเยอะกว่านะ สังเกตดูว่าเราจะใส่ช่วงไหนระยะเวลาเท่าไหร่บางคนก็จะจำ จำเวลาวันที่ที่เราปลูกไม่ได้เราก็สังเกตยอดข้าวโพดก็แล้วกันค่ะทุกคนยอดข้าวโพดซึ่งเขาจะเริ่มที่จะออกเกสรแล้วนะคะนี่จะเป็นลักษณะนี้ยอดของเขาจะเป็นแหลมๆ ใกล้จะออกเอ่อใกล้จะออกดอก ใกล้จะออกฝักคือฝักของเราจะตุ่มๆเล็กๆยังไม่ได้ออกไหมคือช่วงนี้ค่ะพี่น้องของเราผู้ผู้ผู้ที่จำจำวันที่ไม่ได้ให้ดูในลักษณะนี้นะคะช่วงนี้กำลังพอดีเลยนะคะทุกคนแต่สำหรับผู้ที่จำวันที่ได้ก็เอาประมาณสัก ห้าสิบห้าวันใส่ได้เลยนี่คือครั้งสุดท้ายในการใส่ปุ๋ยสำหรับเอาช่วงสุดท้ายเอาช่วงผลผลิตนะคะทุกท่าน นี่ป้าจอยได้ถ่ายทอดมาให้ดูแล้วนะคะ นี่จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเขียวขจีแบบนี้เลยตัวนี้ได้แน่นอนไร่ละสองตันนะคะทุกคน การ การทำไร่ข้าวโพดไม่ยากอย่างที่คิดนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยในสายน้ำหยดเราก็สามารถใส่ในกระสอบแบบนี้ได้นะคะเราจะโรยไปตรงข้างๆสายน้ำหยดในลักษณะนี้นะคะทุกท่าน นี่ข้าวโพดของเรา ห้าสิบห้าวันนะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้ค่ะทุกคน ดูดูเรากำจัดวัชพืชได้ได้ดีอย่างมากๆเลย คือเรามันจะทำให้ข้าวโพดเราไม่แพ้นะคะ แต่ถ้าเกิดข้าวโพดเราแพ้สารกำจัดวัชพืช มันจะหยุดการเจริญเติบโต นั่นก็คือส่งผลให้เราไม่ได้รับผลผลิตอย่างเต็มที่นะคะทุกท่าน การทำไร่ข้าวโพดให้ได้ไร่ละสองตันสิบไร่เงินแสนกว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะคะหนึ่งความใส่ใจต้องมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นปลูก เริ่มต้นให้น้ำการใส่ปุ๋ยกำจัดหนอน กำจัดวัชพืชแค่นี้จบค่ะทุกคน คลิปนี้ป้าจอยเดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้วมีอะไรป้าจอยก็จะมาแนะนำให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันนะคะ หวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับประโยชน์จากการทำคลิปของเราคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ